2jhandmade Knitting และ Crochet กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ 2jhandmade Knitting และ Crochet กันอีกครั้งนะคะ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ถักนะคะ เราจะใช้ไหมพรมสีพายนะคะ สีเขียว และอันนี้สีชมพูบานเย็นนะคะ เข็มโครเชต์จะใช้ 2 ขนาดด้วยกันนะคะ จะเป็นขนาด 3/0 นะคะ แล้วก็ 5/0 ก้ามปูขนาด 3.8 เซนนะคะ ที่คั่นห่วง สายวัด แล้วก็กรรไกรค่ะ เราจะเริ่มถักสายนะคะ โดยใช้ไหมพรมสีเขียวนะคะ 1 เส้น เข็มโครเชต์เบอร์ 3/0 แล้วก็ก้ามปูนะคะ ใส่ก้ามปูลงไปนะคะ หลังจากนั้นถักโซ่นะคะ 1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 นะคะ อันนี้เราก็มาร์กจุดไว้นะคะ หลังจากนั้นถักโซ่ 1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 นะคะ แล้วเราก็มาเลื่อนตรงที่เรามาร์กจุดไว้นะคะ เลื่อนห่วง ถักโซ่ 1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 นะคะ อันนี้ก็มาร์กจุดไว้นะคะ ถักโซ่ 1 2 3 4 5 6 นะคะ อันนี้มาร์กจุดนะคะ แทงลงไปที่มาร์กจุดไว้นะคะ สำหรับอันนี้นะคะ เมื่อเรา เกี่ยวลงไปแล้วนะคะแทงลงไปแล้วเราจะหมุน นี่นะคะ พอหมุนแล้วเราก็จะเลื่อนห่วง งานก็จะอยู่ลักษณะนี้นะคะ หลังจากนั้นถักโซ่1 2 3 4 5แล้วก็6นะคะ มาร์กจุดไว้นะคะแล้วก็1 2 2 3 4 5 6แล้วก็มาเลื่อนห่วงตรงที่มาร์กไว้นะคะ เลื่อนห่วง หลังจากนั้นถักโซ่1 2 3 4 5 6แล้วก็6นะคะ มาร์กจุด แล้วก็ถัก1 2 3 4 5 6แล้วก็เกี่ยวนะคะแทงลงไปนะคะ หลังจากนั้นก็ หมุนนะคะ แล้วก็เลื่อนห่วง นี่นะคะ งานที่ได้ก็จะอยู่ ลักษณะนี้นะคะ แล้วก็จะถักอย่างนี้ จนได้ความยาว60เซนนะคะ หรือว่าขนาดที่เพื่อนๆต้องการค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ความยาว ของสายที่ต้องการแล้วนะคะ ลักษณะจะอยู่อย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะถักโซ่นะคะ1 2 3 4 5แล้วก็6นะคะ หลังจากนั้นก็ นำก้ามปูมาใส่นะคะ แล้วก็ถัก แล้วก็จบชิ้นงานนะคะ อันนี้เราก็ได้ตัวสายแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะมาถักดอกนะคะ เราจะใช้ไหมพรมสีพาย1เส้นนะคะ แล้วก็ใช้เข็มโครเชต์นะคะ เบอร์ 5/0 นะคะ หลังจากนั้นก็เลือกจุดที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะคะ ว่า อยากให้ดอกอยู่ตรงไหนนะคะ อันนี้อยากให้ดอกอยู่ตรงนี้นะคะ ก่อนที่เพื่อนๆจะถักดอกนะคะ ก็ลองมาร์กจุดไว้ก่อนนะคะว่าอยากให้ดอกอยู่ตรงช่วงไหนบ้างนะคะ อันนี้แทงลงไปนะคะ แทงลงไปตรงที่เราเลื่อนห่วงนะคะ หลังจากนั้นถักโซ่นะคะ 1 2 3 แล้วก็เลื่อนห่วงนะคะ ถักโซ่3แล้วก็เลื่อนห่วง ถักโซ่3แล้วก็เลื่อนห่วงนะคะ แทงลงไปที่เดิมนะคะ แล้วก็จบชิ้นงานค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นดอกที่เราได้นะคะ โดยไหมเราก็จะสอดเก็บไปใต้ตรงนี้นะคะ ทำอย่างนี้ตรงช่วงที่เพื่อนๆต้องการจะถักดอกนะคะ งานที่ได้ก็จะอยู่ลักษณะนี้นะคะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สายคล้องแมส ห้อยคอนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะ